อะไรน่ะบีบีทำอะไร บีบีช่วยแจ๊คแกะกล่องเหรอ
มามามาแกะกล่องมา
มาแกะกล่องกันนะ มาแกะกล่องแกะกล่องนะ เมื่อกี้ลงไปลูกนึงแล้ววันนี้จะลงอีกลูกนึงแกะกล่องนะ อันนี้ก็บ้านบีบีนะเนี่ย นี่เนี่ยตัวบ้านบีบีนะอันนี้ตัวบ้านบีบีนะ แจ๊คแกะเร็วๆสิ แจ๊คแกะไวๆบีบีจะลงบ้าน โอ้ยพื้นที่แคบจุง บีบีจะลงกล่องไหนลูก อันนี้ก็ลงไหม ไม่เอาฉันจะเอาอันนี้ เอาไหนไม่เอา ลมเฉีย แจ๊แน่แกะช้าน่ะอุ๊ยน่ารักจัง โอ้มาเข้าอันนี้ก็ได้มาลูกมา เข้านี้ ไม่เอาเหรอเดี๋ยวไปเอาตุ๊กตาหมีให้ก่อนนะ
นี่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 
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนมีหมีแล้ว นี่นะเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าขี้โกงบีอย่าขี้โกงขอบคุณค่ะ นี่เขามีหมีนี่อีกตัวหนึ่งนะ นี่หมีของบีบี ไปแล้วนางไปนู่นละไปแล้วเอามาโยนใหม่ เอาวิ่ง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  หมีก็เน่าเพราะว่าเมื่อวานฝนตกโจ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  มาเร็ว เวียนหัวไหมเนี่ยนี่นะพี่หมีสีขาวนะพี่หมีไปแล้วรู้
ดูทางส่งมา450ข้าง475ข้างหนึ่ง
นี่พี่บีดู นี่สีนี้สีนี้ จู้
แล้วจะบอกลูกค้ายังไงวะเนี่ย
เขาส่งมาผิด นู่นไปถึงท้ายตลาดเลยพี่หมีสีขาวแล้วก็จะเน่ามากเนี่ยนางก็เล่นอย่างเงี้ยของนางทุกวัน อ้าวหมีมานอนกอดกันเหรอ นี่ไปแล้วพี่หมีสีขาวไปแล้ว โอ้หัวจะชน หมดวัน bye bye บี bye bye ก่อนเด้ bye bye บี บีบี หมีก็มานอนสุมหัวกอดกันตายพี่หมีตาย ตายไปเลย เหนื่อยสุดดงไปดีกว่า